สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับช่องพี่องุ่น Channel ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่พี่ปิดเทอมนะคะ พี่ก็เลยมีเวลาหันมาใส่ใจการทำคลิปมากขึ้นเนาะแต่ถ้าโรงเรียนพี่เปิดเทอมไปเนี่ยก็อาจจะมีเวลาทำคลิปน้อยลงกว่าปิดเทอมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้พี่ในการทำสิ่งที่พี่รักด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ตอนนี้พี่คุณย่าและลุงวัดนะคะ ก็กำลังจะเดินทางไปเที่ยวที่สวนสาธารณะหาดใหญ่ เพื่อจะพาทุกคนไปชม กับพระองค์พระใหญ่นะคะ อยู่บนเขาเนาะ ตอนนี้ก็จะให้ทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรอบของการเดินทางนี้นะคะ อันนี้ก็กำลังออกจากบ้านนะคะ ก็ผ่านโลตัสนะคะ อาจจะแวะซื้อเสบียงระหว่างทางก็ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารของเรากัน ผู้โดยสารคนแรกนะคะ ก็จะเป็นคุณย่าคนสวย วันนี้คุณย่าแต่งตัวสวยมากเลยนะทุกคนดูดิ อ่าเสื้อสีชมพูโอ้ยปิดด้วยปิดด้วย คนต่อไปนะคะก็คือลุงวัดนะคะ นี่ลุงวัดขับรถอยู่นะคะ อาจจะ bye bye เราไม่ได้ เอ้ย bye bye แล้ว วันนี้ลุงเล็กไม่ได้มานะคะ ลุงเล็กกับยาลาค่ะ ก็เลย มีมีแค่ผู้โดยสารแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูระหว่างทางกันค่ะ ทุกคนคะที่สวนสาธารณะหาดใหญ่นะคะ จะมีภูเขาสูงที่ชื่อว่าเขาคอหงส์นะคะ และบนเขาคอหงส์นั้น จะเป็นที่ตั้งขององค์พระใหญ่ ที่คนที่ชาวหาดใหญ่นั้นมักจะไปสักการะบูชานะคะ เดิมที่สวนสาธารณะหาดใหญ่แห่งนี้ ก็เวลาจะมีคนที่ขึ้นไปเนาะอาจจะใช้รถส่วนตัว ในสมัยก่อนนะคะ สมัยนี้ก็ใช้แต่ปัจจุบันก็มีการสร้างกระเช้าลอยฟ้าเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งให้ทุกคนขึ้นไปนะคะ แล้วก็ใครที่จะสามใครที่จะมาปั่นจักรยานเดินขึ้นไปบนเขาก็ได้โดยไม่ใช้รถนะคะ ทุกคนตอนนี้พี่ก็ถึงหน้าสวนสาธารณะหาดใหญ่แล้วนะคะเลี้ยวขวาไปเนี่ยก็เข้าได้เลย นี่ทุกคนดูว้าว สวนสาธารณะหาดใหญ่ของพี่ และตอนนี้พี่ก็ได้เลี้ยวขวาเข้ามาในสวนสาธารณะหาดใหญ่แล้วนะคะ วันนี้พี่คุณย่าและลุงวัดจะ ขึ้นเขาโดยวิธีการนำรถส่วนตัวไปค่ะทุกคน ซึ่งแสงแดดยามเย็นก็จะแรงนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูระหว่างทางกันค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะก็ข้างทางอย่างที่บอกนะคะ ก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกายทางขึ้นตรงทางขึ้นนะ เกิงสัน อันนี้ก็คนก็จะ จำนวนเยอะมากนะคะ ที่เขาไม่ใช้รถยนต์ในการขึ้นไป เขาก็เดินออกกำลังกายในการขึ้นไปนะคะ บางทีเขาก็วิ่งปั่นจักรยานอย่างที่บอก คนเยอะมากเลยค่ะทุกคนไม่รู้เหมือนกันว่าข้างบนนะคะจะ อากาศเป็นยังไงนะคะเพราะแดดจ้าเลยทุกคนเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างบนกันค่ะ มันลาดชันมาก ลาดชันจริงๆแบบลาดชันนะครู ไม่รู้จะลาดชันยังไงแล้วอะ ตอนนี้มึนหัวจะอ้วกกันนะทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันบนยอดเขาเลยค่ะ ไปค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคนนี่นะคะ ก็จะเป็นเขาคอหงส์นะคะ เขียนว่าป่าในเมืองเขาคอหงส์นะคะ ทุกคนคะตอนนี้เราก็ได้ถึง เขาคอหงส์เป็นที่เรียบร้อย อยู่บนเขาคอหงส์เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ข้างหลังที่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นองค์พระใหญ่ที่เราจะมาสักการะกันนะคะ ในวันนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อเพื่อที่จะเข้าไปสักการะข้างในกันดีกว่าค่ะตามมาเลย อันนี้นะคะก็คือต้นไม้นำทางเราขึ้นไปตรงพระองค์องค์พระใหญ่นะคะ ซึ่งต้นนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าต้นอะไรแต่ว่าดอกสีสวยมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรา ไปต่อกันดีกว่าค่ะ ทางลงเดินยากนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอาคารทางขึ้นลงของผู้ที่มากับกระเช้านะคะ แต่ช่วงนี้เขาปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะ เดี๋ยววันนี้พี่ก็จะพาทุกคนเข้าไป เอ่อที่องค์พระใหญ่นะคะ แล้วก็ไปตีระฆังกันนะคะ เราก็ไม่เคยตีระฆังกันเลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมระฆังค่ะ ก็จะมีระฆังเล็กแล้วก็ระฆังใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตีระฆังเล็กกัน เสียงดังมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปสักการะกันนะคะ ค่ะก็จะเป็นองค์พระใหญ่นะคะ จะสังเกตได้ว่า รูปร่างนะคะ ก็จะใหญ่พอสมควรเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสักการะบูชาแล้วก็ปล่อยนกกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ ข้างหน้าพี่ตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธมงคลมหาราชนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่อยู่บนเขาคอหงส์นะคะ ตอนนี้เราก็ได้สักการะบูชาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไป เดี๋ยวเราจะไปปล่อยนกกันนะคะทุกคน ซึ่งนี่นะคะก็จะเป็นตู้น้ำมันนะคะ ทุกคนค่ะ พี่เพิ่งปล่อยน้ำมันลงไปนะคะ นี่ค่ะ ตู้น้ำมันนะคะ จะเพิ่มเป็นแสงสว่างให้กับชีวิตนะคะ และในนะคะ ก็จะมีหลายคนที่จะมาสักการะบูชาที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยนกกันนะคะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall.
ที่นี่นะคะก็จะเป็นพระประธานของเขาคอหงส์นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องที่เขานะคะ อยู่อาศัยเนาะเป็นพระพุทธรูปนะคะ สวยมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปปล่อยนกกันดีกว่าค่ะตอนนี้เราก็ได้อยู่ที่ร้านขายนกแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนกน้อยของเรา
นกกระจาบนกกระจาบ
สองตัว นกกระจาบนะคะ สองตัวหนึ่งร้อย สี่ตัวสองร้อย
สี่ร้อย
แล้วก็เก้าตัว
สี่ร้อย
สี่ร้อยค่ะ นี่
มาตัวข้างหน้าเป็นมงคลไหม
ซึ่งพี่นะคะก็จะปล่อย นกนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะ เดี๋ยวเราจ่ายตังค์เขากันก่อน อ่า พี่คะ เดี๋ยวป้อนข้าวเปลือก
มันกินตลอดแล้วลูก
ไม่เอา กินเยอะแน่เลย
มันกินมาตลอดเลย ไม่หยุดเลย
น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะไปปล่อยนกกันนะคะ จับนกออกไปกันนะคะทุกคน เพราะนกไม่ยอมออกอ่ะอ้ายแล้วนกก็สะบัดปีกใส่เราอ่ะทุกคน ก็คืออันนี้เป็นครั้งแรกที่จับนกนะทุกคน น่ากลัว กลัวทำน้องเจ็บ ตอนนี้นกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้ย่าดีนะที่ย่ามาช่วยนะคะ ก็น้องก็ ไปสู่อิสรภาพแล้วนะคะ เมื่อกี้น้องจิกมือพี่ด้วยนะ เจ็บเลยเนี่ย นะคะ ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่จะมองเห็นทั่วเมืองหาดใหญ่เลยนะคะทุกคน นี่นะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกสวนหย่อมอะไรตกแต่งประดับไปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ต้นไม้สีด่างๆสวยๆนะ ต้นนี้ก็จะเป็น ต้นหมากเนาะ หอบมากเลยทุกคน ทุกคนคะตรงนี้นะคะ มันก็จะอยู่ตรงเดียวกับจุดเช็คอินนะคะ ที่ลุงวัดกับคุณย่ายืนอยู่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นพวกรูปปั้นนะคะส่วนดอกไม้เนาะ สำหรับใครที่ชอบดอกไม้อะไรนะคะ ก็สามารถมาได้นะคะ ย่าไปไหวกล้องเร็ว เอ๊ะแสงอาทิตย์สวยมากเลยนะคะ พร้อมกับเมืองหาดใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายวิวกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่จะพาทุกคนลงบันไดไปชมวิวนะคะ นี่ค่ะ ก็ มันจะสั่นหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่มีใครถ่ายให้อะเนาะ นี่ ก็จะเป็นทั่วเมืองหาดใหญ่นะคะ สวยมาก แล้วก็คนเยอะมากเลย จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะคะ จะมี แสงไฟ ในเมืองหาดใหญ่ ทุกคนคะเดี๋ยวรอพระอาทิตย์ตกดินนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาดูเมืองหาดใหญ่ในความมืดกันนะคะ ตอนนี้ก็รอนะคะ ใกล้ตกดินแล้วแหละ นี่นะคะ หาดใหญ่ในความมืดไม่ทราบเหมือนกันว่าจะสวยหรือไม่นะคะ แล้วข้างล่างนะคะก็จะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะคะ เป็นเจ้าแม่ที่แบบเริ่มต้นการกินเจมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอมืดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาถ่ายวิวให้ดูค่ะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I
อันนี้นะคะก็มืดแล้วนะคะ แสงอาทิตย์ก็ตกดินไปเป็นที่เรียบร้อย อากาศก็เริ่มหนาวขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นไฟถนนไฟบ้านไฟเรือนแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟถนนที่วิ่งจากหาดใหญ่ไปยังสงขลานะคะ ซึ่งจุดตรงนี้จะเป็นจุดที่สวยงามที่สุดตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ตรงพระพุทธมงคลมหาราชนะคะ ก็จะมีแสงสว่างจากไฟนะคะ มันก็จะอาราอารามหน่อยนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองนวลนะคะ ข้างหลังนี้นะคะก็จะเป็นพระพุทธมงคลมหาราช ตอนเปิดไฟแล้วเนาะก็จะสีเหลืองอลามนะคะ เดี๋ยวจะแพนกล้องทุกให้ทุกคนดูวิวอันสวยงามเลยนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ลุงวัดกันนะคะว่าขึ้นมาบนเขาคอหงส์ที่นี้นะคะกี่ครั้งแล้ว ขึ้นมากี่ครั้งนะคะ
อ๋อรถขึ้นมาเยอะแล้วฮะหลายครั้งแล้วนับจำนวนครั้งไม่ไม่ถูกนะฮะ โดยเฉพาะช่วงเวลานี้ก็ก็มาหลาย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 ช่วงเวลาแล้วนะช่วงค่ำนะฮะ ก็เหมือนที่คลิปก่อนหน้านี้ที่น้องหุ่นพูดถึงวิวบรรยากาศเนี่ยคือสวยงามนะครับ ยามค่ำคืน บนเขาคอหงส์นะครับ ก็จะเจอ อ่าแสงไฟบรรยากาศพื้นที่ทั้งหมด บน เมืองหาดใหญ่นะครับ น้ององุ่นจะอยากทราบอะไรอีกฮะ
อยากทราบว่าที่นี่สามารถมองเห็นวิวหาดใหญ่รวมกับสงขลากันเลยไหมคะ
ใช่ครับมองเห็นหมดเลยครับมองเห็นจากหาดใหญ่และไปเส้นทางไฟจ้าเมื่อกี้นะฮะเป็นเส้นทางมุ่งไปสู่สงขลานะครับ ก็ก็สวยงามนะครับถ้ามีกล้องซูมกล้องแคมซูมไกลๆนะฮะคงจะสวยกว่านี้นะฮะ มีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เข้าใจหมดแล้วว่า
อ่า
มันเป็นไฟอะไรนะคะ
นะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่องุ่น Channel ของเราก็เหนื่อยขนาดหนักแล้ว <laughs> ไม่ยอมถ่ายอีกแล้วอะค่ะ นี่คือองค์พระใหญ่นะคะ ที่อยู่บนยอดเขาคอหงส์นะคะ ตอนกลางคืนก็จะงดงามค่ะ นะคะ แล้วก็บริเวณแถวนี้ก็ สวยค่ะ ก็จะมีแสงไฟให้ดูนะคะ ในเมืองหาดใหญ่ของเราว่าเป็นอย่างไร ก็เราดูจากบนยอดเขานี้ก็จะเห็นแสงไฟสวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's no
คลิปนี้คิดว่า คงเป็นประโยชน์ กับ ผู้ที่ติดตามองุ่น Channel นะครับได้มาเที่ยวหาดใหญ่ก็จะแวะ มา ที่ เขาคอหงส์นะครับ ที่องค์พระใหญ่ที่นี่นะครับ
แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องพี่องุ่น Channel สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe และติดตามให้พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ